ลยกรรมหน้าอกนมเราก็จะลอยแล้ว
แผลอับชื้น แผลอักเสบ
แพงยิ่งกว่าตอนทำไปอีก
เปิดมาแล้วแบบว่า อุ๊ย หน้าอกเธอสวยจัง
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราก็จะมาเมาท์มอยเกี่ยวกับพวกเรื่องความสวยๆงามๆของผู้หญิงกันอย่างเรื่องศัลยกรรมหน้าอกหน้าใจ
อือฮึ อ่า ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องหน้าอกหน้าใจของเราเนี่ยนะคะ ก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับสาวๆเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไร มีหน้าอก ก็จะทำให้ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น ดูดีขึ้น
ถูก
เวลาก้มเวลาเงย น้องไม่ออกแบบจะเอ๋อะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างว่าแหละเนาะคือถ้ามีหน้าอกหน้าใจมันก็ทำให้ใส่เสื้อผ้าสวยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
อือฮึ ใช่
ทีนี้เนี่ยฉันก็ไป research ข้อมูลมาว่าสาวๆเขามีปัญหาอะไรบ้างหรือว่าเขาอยากรู้ว่าก่อนทำหลังทำเป็นยังไงการใช้ชีวิตประจำวันจะต้องเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ คือพอจะทำหน้าอกเนี่ย เราก็ต้องแบบหาข้อมูลหาอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคลินิกดีๆ โรงพยาบาลดีๆ หรือว่าการ request ขอคุณหมอดีๆเนี่ย ก็แบบจำเป็น และที่สำคัญที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าหลังจากเสริมหน้าอกไปแล้วอย่างเช่นบรา support bra นะคะก็เป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะว่าอะไรเสริมหน้าอกมาแล้วถ้าเกิดคุณเลือกบราที่ไม่มีประสิทธิภาพ
ถูก
ไม่ได้คุณภาพมากพอ ไม่มีมาตรฐานทางการแพทย์เนี่ย ก็อาจจะทำให้ซิลิโคนของเราเกิดอาการแบบหย่อนคล้อย หน้าอกไม่ได้รูป ผิดรูป ก็ต้องเสียเวลาไปกงไปแก้อะไรอย่างนี้อีกนะคะ
อืม ซึ่งถ้าแบบเราไปแก้เนี่ยมันก็จะต้องแบบมองหาโรงพยาบาลที่ดีฝีมือคุณหมอที่ดีซึ่งฝีมือคุณหมอที่ดีมันก็รู้อยู่แล้วว่าราคาก็ต้องแพงยิ่งกว่าตอนทำไปอีกและปัญหาหลังทำหน้าอกของแต่ละคนเนี่ย
อืม อือฮะ อือฮึ
มันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมแบบ
ใช่
บางคนดูแลตัวเองดีใส่ support bra ที่ดีอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้หน้าอกเขาสวยไปเลยผู้ชายไม่ตกใจเวลาทำกิจกรรมอะไรแบบเนี้ย
อ่า อืม ใช่แบบเปิดมาแล้วแบบว่า อุ๊ย หน้าอกเธอสวยจังอะไรอย่างงี้ก็เป็นเรื่องที่แบบคุ้มค่าสำหรับเราเนาะที่ทำหน้าอกอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ถูก จริงค่ะพอหลังเสริมหน้าอกนะคะคุณหมอเนี่ยก็จะให้ใส่ support bra เพื่อที่
อ่า
ทำให้ซิลิโคนเป็นทรงสวยไม่หย่อนคล้อยแล้วก็ทำให้ซิลิโคนไม่เคลื่อนผิดรูปนะคะ
และพูดถึงเรื่อง support bra นะคะ ก็คือเป็น item หลักของสาวๆที่เสริมหน้าอกเลยเนาะ จะต้องมีติดบ้านสักแบบตัวสองตัวอะไรอย่างนี้
ถูก
ไม่ว่าจะเป็น support bra แบบปกตินะคะ หรือว่า support bra แบบเกาะอกสำหรับสาวๆที่อยากแบบแต่งตัวเซ็กซี่ใส่ปัดไหล่ใส่เดรสเกาะอกแบบน่ารักน่ารัก
อืม ถูก
หรือจะเป็นแบบ support bra แบบบราวีก็คือกันหน้าอกแฝดกันหน้าอกกันซิลิโคนไม่ให้ชิดจนเกินไป แล้วก็กันหน้าอกแบบชีโดชีเดแบบออกข้างอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ค่ะและในช่วงแรกๆของการเสริมหน้าอกมานะคะ เราก็ต้องยังคงใส่ support bra ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไปใส่ชุดชั้นในแบบโครงเหล็กไม่ได้เนาะมันจะกดทับแผลแล้วก็อาจจะทำให้แผลอักเสบได้นะคะ การใส่ support bra เนี่ยก็จะสัก หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะปาไปถึง หก เดือนเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสรีระร่างกายของแต่ละคน แล้วก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแพทย์ด้วยว่าเขาจะให้เราใส่นานแค่ไหนนะคะ
แล้วมันจะมีแบบเคสบางเคสที่แบบ
อือฮึ
ใส่แบบตอนเช้าตอนคืนไม่ใส่เพราะว่าอึดอัดฉันจะนอนอะไรแบบเนี้ยก็คือ
อืม
ไม่ไม่แนะนำนะคะ คือการใส่ support bra ควรใส่ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ เพื่อที่พอตอนกลางคืนใช่ไหมคะ เรานอนถ้าเราไม่ใส่ support bra นมเราก็จะลอยแล้วก็ไหลไปซ้ายไหลไปขวา
อือฮึ ลอย ก็คือเป็นทรงแบบไม่ได้รูป
ไม่สวยแล้วก็แบบอาจจะเสียทรงไปเลยก็ได้ค่ะ
การเลือก support bra เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ และที่เราอยากจะแนะนำเลยก็คือ support bra ที่ได้ทั้งคุณภาพมาตรฐานแบบ medical grade อย่าง I Cheer Thailand นั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเนื้อผ้าของเขาเนี่ยจะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น และการตัดเย็บเนี่ยคือได้มาตรฐาน medical grade
อืม
และแบบเป็นที่ยอมรับในคลินิกศัลยกรรมทั้งไทยและต่างประเทศด้วยนะคะ และที่สำคัญมีการรับรองจากองค์การอาหารและยาให้เป็นเวชภัณฑ์ทางการแพทย์อีกด้วย
อือหือ นี่ก็คือแบบเกรดดีไปเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
และ support bra ของ I Cheer นะคะ ก็มีถึง สอง รุ่น สอง สีด้วยกัน อย่างรุ่นแรกที่เราจะแนะนำเลยนะคะ ก็คือรุ่น Power Net เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นผ้าตะข่ายนะคะ ใส่สบายแล้วก็เป็นตะขอแบบนี้นะคะ เป็นตะขอเกี่ยวนะคะ ก็คือสามารถปรับระดับได้ถึง สาม ขั้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้แบบความกระชับเยอะหรือความกระชับแบบ
พอดีตัวอะไรแบบนี้
เบาๆอะไรเงี้ยก็สามารถปรับได้เนาะและที่สำคัญมีผ้าคาดมีแถบคาดตรงนี้นะคะ กันไม่ให้ซิลิโคนของเราลอยจนเกินไป หรือว่าหย่อนคล้อยจนเกินไปนะคะ ก็คือสามารถล็อกซิลิโคนให้สวยเป๊ะเหมือนแบบหมอเสกได้อะไรอย่างนี้ และนี่เลยไฮไลท์ของเราก็คือแถบด้านล่างนะคะ ทุกคนแถบด้านล่างเขามีแถบที่กว้างนะคะ ก็คือไม่กดทับแผลเนาะสำหรับสาวๆที่แบบว่าอาจจะผ่าตัด
ผ่าตัดใต้ราวนม
ใต้ราวนมอะไรอย่างนี้ ก็คือแถบผ้าของเขาเนี่ยกว้างแล้วก็ไม่กดทับแผล
ค่ะ ซึ่งมันจะมีเคสหนึ่งนะคะที่เข้ามาแบบปรึกษาเราเพราะว่าเขาใช้ support bra ที่ไม่ได้ medical grade
อืม ก็คือแบบเป็นแถบแถบยางข้างล่างทำมาจากยางยืดกางเกงปกติที่แบบไม่ได้มาตรฐานเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องค่ะ
และเวลาเราใส่กางเกงยางยืดทั่วไปอ่ะบางทีอ่ะมันยังเป็นรอยที่ผิวหนังของเราเลย แล้วคนที่เขาไปเสริมหน้าอกมาเนี่ยต้องไปใส่บราที่ ไม่ได้มาตรฐานแบบนั้น ก็ทำให้แถบด้านล่างเนี่ยนะคะ ไปกดทับแผลเขาจนแผลมันแบบไม่หายสักที แผลอับชื้น แผลอักเสบ จนเขาต้องแบบวิ่งโลกกลับไปหาหมออะว่าทำไมแผลหนูไม่หายสักทีคะหมอ
อืม
มันคือมันหลายเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เสียทั้งค่าใช้จ่ายเสียทั้งเวลาอีกเนาะก็แบบ
จริง
เลือกดีๆนะคะ
อยากให้ลงทุนกับ support bra ดีๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีหน้าอกที่แบบสวยเป๊ะ
และอีกรุ่นที่แนะนำนะคะก็คือรุ่น Comfort Cotton นะคะคือผ้าเขาเนี่ยคือตัวเนี้ยจะนิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นมีแรงกระชับที่ดีสามารถใส่ออกกำลังกายได้ด้วยนะคะเพราะว่าผ้าของเขามีความยืดหยุ่นและไม่อับชื้นด้วยค่ะ
รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นแบบซิปรูดแบบนี้เลยทุกคน เป็นซิปรูดแล้วก็มีตะขอเกี่ยวด้านในเพื่อเพิ่มความกระชับแบบคูณสองนะคะสำหรับสาวๆที่อยากได้ความกระชับเนี่ยก็อยากให้ลองรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาใส่ออกกำลังกายได้ด้วยนะ
ถูกต้อง
แล้วก็มีแถบผ้าคาดแบบนี้เหมือนกับตัวรุ่น Power Net เลยค่ะ มีแถบผ้าคาดเพื่อล็อกหน้าอกให้สวยเป๊ะเนาะ แล้วก็แถบยางยืดด้านล่างก็คือแบบมีความกว้างนะคะ สายตรงบ่านะคะสามารถปรับได้นะคะ เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ ปรับได้ทั้งสองรุ่นเลยทั้ง Power Net แล้วก็ตัว Comfort Cotton นะคะ มีทั้งสีเบจแล้วก็สีดำทั้งสองรุ่นเลย
ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบแบบแต่งตัวชอบแบบ no bra อะไรแบบนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะซึ่งเขาก็จะมาแบบ
อือฮึ
two in one มีทั้งตัว support bra นะคะแล้วก็ผ้าคาดหน้าอกค่ะซึ่งสำหรับสาวๆคนไหนเนี่ยวันดีคืนดีอยาก
ตัว support bra
no bra วันนี้ฉันไม่อยากใส่แบบ
บรา
support bra ก็สามารถแบบปิดจุกแปะจุกแล้วก็สามารถใช้ตัวผ้าคาดรัดหน้าอกได้เลยเพื่อทำให้หน้าอกเป็นทรงสวยเหมือนเดิมนะคะ
ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็คือยังสามารถเก็บไว้ใช้ได้ยาวๆอีกด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบแยกชิ้นเนาะ ตัวบราเนี่ยนะคะ ก็สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ใส่ไปออกกำลังกายได้เพราะว่าเหมือนแบบผ้าของเราก็จะมีความยืดหยุ่นมีความกระชับคล่องตัวแล้วก็ไม่อับชื้นด้วยค่ะ
อือฮึ ค่ะ ส่วนสาวๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะแต่งตัวเซ็กซี่ขยี้ใจเนี่ย เราก็มีซับแบบเกาะอกด้วย คือสามารถเปิดไหล่ไหล่เดสน่ารักแบบไปเลย และใครที่คลิปนี้แล้วสนใจสินค้าของ I Cheer นะคะ ก็สามารถมาช็อปกันได้ที่เว็บไซต์ ไอเชียไทยแลนด์ ดอท คอม ที่เว็บไซต์เนี่ยเขาก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนได้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีข้อสงสัยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ Support Bar หรือว่าหน้าอกก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะไปไล่ตอบคอมเมนต์ให้ค่ะ
วันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาดูคลิปดีๆจากทาง I Cheer ของเรานะคะ แล้วมาติดตามกันว่าคลิปหน้าเราจะมาป้ายยาสินค้าตัวไหนรุ่นไหนของ I Cheer Thailand ต้องมาติดตามกันค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย